สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งการฉายหนังกลางแปลงจอเล็กของเฮานะครับโดยการฉายผ่านโน้ตบุ๊กไปสู่โปรเจคเตอร์และก็ยิงภาพจากโปรเจคเตอร์มาสู่จอหนังกลางแปลงของเฮาครับผมมื้อนี้โปรแกรมที่ใส่ในโน้ตบุ๊กจะเป็นโปรแกรมการฉายหนังสองระบบ ซึ่งเวลาเฮาฉายหนังจากโน้ตบุ๊กเข้าสู่โปรเจคเตอร์ไปสู่จอหนังกลางแปลงภาพไฟล์หนังหรือว่าไฟล์วิดีโออยู่โน้ตบุ๊กนี่จะบ่มีนะครับผม แต่ว่าไฟล์ภาพไฟล์หนังจะไปขึ้นอยู่ในจอหนังกลางแปลง และเวลาเฮาขยับไฟล์หรือว่าจะเอาภาพตัวอื่นเข้านะครับ ภาพไฟล์ตัวนั้นตัวนี้เข้านะครับอยู่อ่าโน้ตบุ๊กอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กภาพการขยับไปขยับมาเคลื่อนไฟล์เข้าไฟล์ออก ในจอหนังจะบ่มีครับผม ส่วนวิธีการฉายนะครับ เป็นจังไดเดี๋ยวมื้อนี้จะสาธิตให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เชิญชมครับสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งเปิดโน้ตบุ๊กเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ขั้นตอนที่สองคลิกขวาปรับภาพในโน้ตบุ๊กให้เป็นแยกสองหน้าจอ และกดโอเคครับ ครับผมสำหรับขั้นตอนที่สามเปิดโปรแกรมแยกสองหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในโน้ตบุ๊กจะมีภาพโปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ต่างๆ ยังคงมีในโน้ตบุ๊ก ในส่วนจอหนังกลางแปลง ภาพโปรแกรมต่างๆ จะบ่มี จะมีแต่ลักษณะเป็นภาพสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเท่านั้นครับ มาถึงขั้นตอนที่สี่เปิดโปรแกรมฉายหนังแยกสองหน้าจอ กดดับเบิลคลิกเลยครับ ซึ่งหน้าตาโปรแกรมจะมีรูปร่างเป็นจังสีครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมแล้วเราก็ไปกดตรงเมนูคำว่า Add นะครับ เพื่อเปิดไฟล์หนัง ซึ่งจะทดสอบให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับผม ครับเมื่อเปิดไฟล์หนังเราจะหมุนติวๆนะครับนะครับ ซึ่งนี่คือเป็นหน้าจอจากโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิให้เบิ่งหน้าจอของหนังกลางแปลงนะครับ เห็นบ่ครับ ขึ้นแล้วครับ ในโน้ตบุ๊กจะบ่มีภาพนะครับ มีแต่ชื่อหนังและก็โปรแกรม ส่วน
เดินสายสัญญาณเสียงจากลำโพงที่มี
บนจอหนังกลางแปลงจะมีภาพ นี่แหละครับคือโปรแกรมฉายหนังสองระบบหรือว่าแยก สองหน้าจอนะครับที่ นำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับผู้ใดนะครับหรือท่านใดที่สนใจนะครับเกี่ยวกับ หนังกลางแปลงหนังจอเล็กของเฮาครับผม
แปลงนะครับ ก็เลยอยาก ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ
บานี้มาเบิ่งวิธีการขยับจอนะครับอยากให้จอใหญ่จอน้อยนะครับ
เพราะว่าจะเป็น จอฉาย นะครับจอ เชิญชมครับ
ครับเบิ่งตัวนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็จะมีอ่าปุ่มลูกศรในการกดนะครับ นะครับ กดบีบเข้าบีบออกนะครับซึ่งลูกศร
มาเบิ่ง
อ่า
หนังกลางแปลงหรือว่าหนังจอจิ๋วอี
ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับลูกลูกศรนะครับ
พี สองนะครับผม
เลขสี่นะครับ
ให้เฮานำระบบหนังกลางแปลงจอจิ๋วมาฉายบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับถือว่าเป็นบ้านของ
กดบีบเข้านะครับ นี่ครับเลขสี่บีบเข้านะครับเอาจอขนาดใดก็ได้นะครับ
ทีมงานอีสานบ้านเฮานะครับมันเพิ่มเติมด้วยระบบ
เหมาะสำหรับเวลาเราไปฉายหนังที่มีสัดส่วนแบบ
ไฟแสงสีเต็มจอนะครับ
อ่าสัดส่วนสโคปนะครับ
แล้วก็มีธงชาติสองข้าง
สัดส่วนหนังสำหรับหนังบางเรื่องมันจะบ่เต็มจอนะครับเราต้องใส่โปรแกรม
มิกเซอร์ยี่ห้อลอตโต้
อ่าแยกสองหน้าจอในการ ปรับภาพจอหนังให้มันเต็มจอ นะครับผมนี่กดไปกดมานะครับ จะมีลูกศรอ่าบีบเข่าลูกศรบีบออกนะครับ แล้วก็ตรงกลางครับเลขหาครับจะเป็นการปรับให้เป็นภาพปกตินะครับ อ่า เลขแปดนะครับ ยืดขึ้นเลขสองยืดลงนะครับผม
ใบ อ่ะตรงนี้ขึ้นบนแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับจอจะดึงให้ตึงนะครับ เวลาการฉายภาพยนตร์นะครับหรือฉายหนังลงบนจอ ภาพจะออกมาชัดบ่เยินนะครับถ้าดึงตึงนะครับ อันนี้ก็มีรอยจักหน่อยเพราะว่าอีสานบ้านเฮากะใช้ กะใช้ไปอยู่แถวบ้านเจ้าของนะครับอ่า อ่าในการใช้ อี พี หนึ่งก็ใช้อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะ อี พี สองก็ใช้อีกบ้านหลังหนึ่งครับ อ่ะเบิ่งระบบไฟตัวหนึ่งแล้วครับเนาะส่วนนี้เป็นการเช็คระบบไฟ นะครับ นะครับเดี๋ยวตอนค่ำๆจักหน่อยจะลองระบบไฟนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ครับมานี้มาเครื่องฉายนะครับนี่นี่คือเครื่องฉาย สามพันหกร้อย ลูเมนนะครับเบื้องเลนครับมานี้ นะครับแต่ทีมงานเอากล่องมาซูมนะครับเลนนะครับนี่เลนนะครับเลนในการฉายนะครับ นะครับ ในการฉายนะครับ ครับอันนี้คือสายสัญญาณนะครับเขาเรียกว่าสายสายสัญญาณสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้สายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ จะเชื่อมต่อไปยังโน้ตบุ๊ก ครับโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กอะตัวนี้คือเป็นโน้ตบุ๊กยี่ห้อ เอช พี นะครับ เอช พี Laser นะครับผม นะครับโน้ตบุ๊กเนาะนี่คือโน้ตบุ๊ก แล้วก็มื้อนี้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ที่เว้าตะกี้แล้วครับหนึ่งมีระบบไฟแสงสี รอบจอแล้วก็มีมิกเซอร์นะครับ นี่คือมิกเซอร์นะครับเป็นยี่ห้อ ลอตโต้
ของจอหนังกลางแปลงทั้งสองข้าง
นะครับ
ติดตั้งลำโพงอย่างละตัว ช่วงนี้ทีมงานก็เดินสายไฟอยู่นะครับ เดินสายสัญญาณเสียงจากลำโพง
ไฟมันระบบไฟ ฉายหนังในสถานที่แห่งใหม่นะครับระบบไฟนะครับ ส่วนลำโพงนะครับก็เหมือนเดิมข้างละสองใบ ครับข้างละสองใบ อ่ะตรงนี้ขึ้นบนแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับจอจะดึงให้ตึงนะครับ เวลาการฉายภาพยนตร์นะครับหรือฉายหนังลงบนจอ ภาพจะออกมาชัดบ่ย่นนะครับถ้าดึงตึงนะครับ อันนี้ก็มีรอยจักหน่อยเพราะว่าอีสานบ้านเฮากะใช้ กะใช้ไป
ครับผมสำหรับคลิปนี้ได้นำเสนอวิธีการฉายหนังสองระบบ จากโน้ตบุ๊กไปสู่โปรเจคเตอร์ และก็ยิงภาพจากโปรเจคเตอร์มาสู่จอหนัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มีใจรักหนังกลางแปลงหนังจอเล็กหรือว่า ผู้ใดที่ท่องโลกโซเชียลผ่านไปผ่านมานะครับ ที่สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับในช่องอีสานบ้านเฮา ซึ่งจะนำคลิปดีๆคลิปม่วนๆคลิปที่เป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับหนังกลางแปลงจอเล็กจอจิ๋วหรือว่าประเพณีวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา นำสู่สายตาของท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและ สวัสดีครับ